เราไม่เคยมาเที่ยวที่นี่ แล้วเราก็มาเที่ยวที่นี่ พอเห็นสถานที่อ่ะมันสกปรกมากเลย แล้วก็ขยะอะไรเต็มนึกถึงว่าคนที่มาเที่ยวก่อนๆทำไมเขาเอาของมาทิ้ง เอามากินแล้วไม่เก็บทิ้งอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็นั่งคิดอยู่ว่าเราอยากจะหาคนมาช่วยไงว่า จะทำยังไงดีจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพราะมันเป็นแหล่งที่ใกล้ที่สุดสำหรับเราชาวสะเดาเนาะมีอยู่ที่เดียวที่จะมาเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนมาเลเซียเขาออกมาที่ใกล้ๆเขาก็สามารถมาเล่นได้มาอะไรได้อย่างเงี้ยแม่ค้าแม่ขายเขาจะได้ขายของได้ด้วย ก็เลยปรึกษาครูพรครูโอมเนี่ยว่า จะทำยังไงดีว่าอยากจะได้เด็กให้มาช่วยเก็บขยะหรือมาจิตอาสามาช่วยทำความสะอาดหน่อย จะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวสะเดา วันนี้ก็พอปรึกษาไปครูพรก็โอเคเลย จัดเด็กมาให้เนี่ย วันนี้ก็เลยได้มาร่วมกันจะมาเก็บขยะจะมาเคลียร์พื้นที่ให้สะอาด ไว้รองรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่ามาเลมาเที่ยวที่นี่ได้หมดเลย นี่มาครั้งแรกก็ยังชอบเลย เพราะว่ามันไม่ไกลจากด่านนอกมาก คือช่วยกันหน่อยค่ะ ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นปอดของพวกเราแล้วตอนนี้เป็นที่เดียวที่ว่าเรายังเหลืออยู่และใกล้ที่สุดที่เราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรมาได้เลยตรงนี้มาเที่ยวมาเล่น ซึ่งเขาก็ไม่บังคับนะคะ ว่าคุณจะมาทำกับข้าวมาทำอาหารอะไรนั่งทานเนี่ย แต่คุณทำเสร็จแล้วคุณต้องเอากลับด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณทำเสร็จแล้วคุณก็ทิ้งไว้เลย นี่คือแหล่งที่มาเลยที่มาเห็นครั้งแรกแล้วประทับใจจอร์จโอ้โหกระเบื้องขวดเต็มไปหมด นี่ขนาดมีทุกยี่ห้อ
ทางอบต.ของเราตอนนี้เรายังขาดบุคลากรในในการดูแลรักษาแหล่งท่องเที่ยวเพราะ เราต้องดูระเบียบข้อบังคับข้อกำ ในการ ในการดูแลแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็อยากให้ ชุมชนของเราอ่ะมีช่วยกันดูแลก่อนในระยะแรกต้องมีการรณรงค์หรือว่ามีถังถังขยะไว้รองรับนักท่องเที่ยวไม่นานตอนนี้ก็เดี๋ยวก็เข้าประชุมหา ข้อกำหนดว่าเราจะมีวิธี การ แก้ไขยังไงครับก็คือระระยะแรกก็ต้องนำถังขยะหรือว่าป้ายติดป้ายในการทิ้งขยะของของนักท่องเที่ยวต่อไปอะครับ